รถยนต์ Toyota Cressida 2025 ใหม่จาก Toyota รุ่นนี้มีการออกแบบที่ดูหรูหราและทันสมัยมากสำหรับผู้ขับที่ต้องการความสะดวกสบายและประสิทธิภาพสูงเครื่องยนต์ทรงพลังพร้อมระบบขับเคลื่อนที่แข็งแรงและประหยัดน้ำมันทำให้การเดินทางของคุณเป็นประสบการณ์ที่ ระบบเบรกปลอดภัยที่ออกแบบมาอย่างดีพร้อมถุงลมอากาศหลายจุดช่วยป้องกันอุบัติเหตุและระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ใกล้เชื่อว่าทุกการขับจะปลอดภัยกว่ารุ่นอื่นในตลาดด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและระบบควบคุมอัจฉริยะที่เชื่อถือได้ ห้องภายในกว้างขวางและสะดวกสบายรองรับผู้โดยสารได้หลายคนพร้อมเบาะหนังคุณภาพสูงที่ปรับได้หลายรูปแบบเพื่อเหมาะกับความต้องการของแต่ละคนระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงพร้อมจอสัมผัสที่ใช้งานง่ายทำให้ทุกการเดินทางสนุกมากยิ่ง ระบบนำทาง GPS ที่แม่นยำช่วยให้คุณไปถึงจุดหมายได้อย่างราบรื่นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเส้นทางพร้อมการเชื่อมต่อโทรศัพท์อัจฉริยะและแอปที่ใช้งานง่ายให้คุณเข้าถึงเพลงรายการที่ชื่นชอบระหว่างการเดินทางอย่างราบรื่นตลอดเวลาการ อุปกรณ์ความสะดวกสบายอื่นเช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ควบคุมอุณหภูมิได้ตามต้องการและช่องเก็บของมากมายที่ช่วยให้คุณจัดเก็บสิ่งของได้อย่างเป็นระเบียบและสะดวกสำหรับการเดินทางทุกวันหรือการเดินทางไกลพร้อมระบบช่วยจอดอัจฉริยะ การทดสอบขับแสดงให้เห็นว่ารถรุ่นนี้มีความนุ่มนวลในการขับช่วยให้การควบคุมรถทำได้อย่างแม่นยำแม้ในเส้นทางที่มีความซับซ้อนพร้อมระบบช่วงล่างที่ปรับให้เหมาะกับสภาพทางต่าง รีวิวจากผู้ใช้งานหลายคนบอกว่ารถคันนี้ให้ความคุ้มค่ามากทั้งในเรื่องประสิทธิภาพความสะดวกและความปลอดภัยที่ดีกว่าความคาดหวังของหลายคนเมื่อเทียบกับรุ่นที่เคยใช้มาก่อนและหลายคนก็ยัง กล่าวว่าความหรูหราภายในรถเป็นจุดเด่นที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นกว่าคู่แข่งในตลาดและการใช้งานก็ง่ายแม้สำหรับผู้ขับที่ยังไม่เคยใช้รถรุ่นที่มีเทคโนโลยีมากนี้มาก่อนทำให้ทุกคนรู้สึกพอใจ ความประหยัดน้ำมันของรถรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผู้ใช้พูดถึงเพราะสามารถเดินทางได้ไกลโดยใช้น้ำมันไม่มากแม้ในการเดินทางที่ยาวระบบเครื่องระบายความร้อนก็ทำงานได้ดีช่วยให้รถ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่รู้สึกเหนื่อยแม้ต้องขับในสภาพอากาศที่ร้อนหรือหนักระบบเกียร์อัตโนมัติทำงานได้ลื่นไหลและตอบสนองได้อย่างรวดเร็วช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นเรื่องง่ายสำหรับผู้ขับทุกระดับประสบการณ์ ความทนทานของชิ้นส่วนภายในและภายนอกก็เป็นอีกสิ่งที่หลายคนชื่นชมเพราะใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ทำให้รถนี้ดูสวยและทนต่อการใช้งานในระยะยาวโดยรวมแล้วรถรุ่นนี้ให้ความคุ้มค่าเมื่อเทียบ กับตัวเลือกอื่นในราคาที่ใกล้เคียงกันสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ซื้อรู้สึกว่าพวกเขาได้รับคุณค่าสูงกว่าที่คาดหวังพร้อมความยืดหยุ่นในการปรับแต่งเพื่อให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ส่วนตัวก็ดีมาก และมีตัวเลือกหลายรุ่นให้ตอบสนองความต้องการของผู้ขับที่แตกต่างกันในเรื่องของฟังก์ชันและราคาช่วยให้คุณสามารถหารุ่นที่เหมาะกับตัวเองได้อย่างลงตัวมากขึ้นโดยไม่ต้องยอมเสียสิทธิประโยชน์ใด การบำรุงดูแลก็ไม่ซับซ้อนมีศูนย์บริการมากทั่วประเทศช่วยให้คุณวางใจเมื่อต้องการตรวจสอบหรือซ่อมแซมโดยรวมแล้วค่าใช้จ่ายในการดูแลก็อยู่ในระดับที่เหมาะสมและให้ความสบาย สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถที่ให้ความสมบูรณ์ทั้งในเรื่องของการขับขี่ความปลอดภัยและความสะดวกสบาย Toyota Cressida 2025 คือตัวเลือกที่น่าจะอยู่ในรายการแรกๆของคุณเพราะมันรวมทุกสิ่งที่คุณต้องการ อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกและกดติดตามช่อง Ahsan's Garage เพื่อรับข่าวรีวิวดีๆเกี่ยวกับรถใหม่และข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถที่ทันสมัยทุกสัปดาห์พร้อมคำแนะนำที่ช่วยให้การเลือกรถของคุณง่ายขึ้น